สวัสดีค่ะ ภาษาอีสานวันละสองสามคำมาเจอเจอกันอีกแล้วค่ะ กับกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ทางหินแห่ค่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะว่าทางหินแห่คืออะไร ก็คือทางลูกรังนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าคำแรกวันนี้นะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอหัวใจดวงน้อยๆให้ด้วยนะคะคำแรกค่ะคำว่าฮู้ได้จังได ฮู้ได้จังไดนะคะ ก็เป็นประโยคคำถามนะคะ หมายถึงรู้ได้ยังไงนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น อ้ายอ้าย อ้ายไปเฮ็ดหยังมา น้องสิฮู้ได้จังไดนะคะ ก็แปลว่า พี่ไปทำอะไรมาน้องจะรู้ได้ยังไงนะคะคำต่อไปค่ะคำที่สองนะคะ เป็นจังไดแน่นะคะ เป็นจังไดแน่ เคยได้ยินกันบ้างไหมคะ ว่าเป็นจังไดหมายความว่ายังไง เป็นจังไดแน่ก็หมายความว่า เป็นยังไงบ้างนั่นเองค่ะ หมายถึงการถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น แม่ วันนี้แม่ไปเยี่ยมคนป่วยมาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือความหมายของคำว่า เป็นจังไดแน่นะคะ ปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะคำว่า อย่าเฮ็ดจังซี อย่าเฮ็ดจังซีนี่คือห้ามนะคะ ห้ามทำนะ อย่า อย่าเฮ็ดจังซีก็แปลว่า อย่าทำอย่างนี้นะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อีลาอีลาอย่าเฮ็ดแบบนี้นะ มันบ่ดีนะคะ ก็แปลว่า อย่าทำอย่างนี้นะ มันไม่ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ขอหัวใจให้ TMK28 Channel ด้วย พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ